นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานคณะอนุกรรมการประสานงานเร่งรัดติดตามการแก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจน มอบหมายให้รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาที่ราชพัสดุหนองน้ำขุ่นอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ที่ห้องประชุมแก่นภูมิสองศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับนายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่น ฐานะหลักพื้นที่ขอนแก่น เกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ผู้แทนโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวาย ผู้แทนสมัชชาคนจน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือเพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจน กรณีที่ราชพัสดุหนองน้ำขุ่นอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
สำหรับที่ราชพัสดุหนองน้ำขุ่นที่มีกรณีพิพาทนะคะทางกรมชลประทานได้ซื้อที่ดินโดยวิธีเจรจาตกลงราคาเพื่อใส่เป็นพื้นที่รองรับน้ำท่วมของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายแต่ต่อมาค่ะปรากฏว่าที่ดินบางส่วนบ่ได้ถูกน้ำท่วมเลยได้ส่งที่ดินสี่สิบไร่ขึ้นให้กับกรมธนารักษ์มีราษฎรจำนวนหนึ่งรายที่บ่ยินยอมเช่าพื้นที่และก็มีข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลให้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ
ครับซึ่งที่ประชุมที่ท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประชุมร่วมกับจังหวัดขอนแก่นในมื้อนี้ครับได้สรุปแนวทางการแก้ไขปัญหาดังนี้มอบหมายให้จังหวัดขอนแก่นนี่เป็นหน่วยงานหลักหารือร่วมกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดขอนแก่นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายจังหวัดขอนแก่นและผู้แทนกลุ่มสมัชชาคนจนเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงข้อเรียกร้องและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาให้ขอยุติโดยเร็วและทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้รายงานผลความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาต่อคณะอนุกรรมการประสานงานเร่งรัดติดตามแก้ไขปัญหาของสมัชชาคนจนต่อไปครับ